บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือการบูรณปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุมหาเจดีย์
เสาแกนกลางนี้ก็คือมีซุงนะสูงยาวประมาณสัก 20 เมตรปักเอาไว้ตรงกลาง แล้วก็ก่ออิฐล้อมนะอิฐนี่เป็นอิฐเปลือยไม่มีฉาบปูนอยู่ตรงกลางพระเจดีย์ แล้วก็ จาก เสาแกนกลางนี้ก็จะทำรัศมีออกไปโดยรอบโดยใช้ซุง ให้ ออกไประยะเท่าๆกัน แล้วก็จะทำให้การสร้างพระเจดีย์นี้เกิดความกลม
ภายในองค์พระเจดีย์มีเสาแกนกลางที่เป็นศูนย์กลางรัศมีวงกลมของเจดีย์ซึ่งเจดีย์ที่มีเสาอิฐเป็นแกนกลางเช่นนี้นับเป็นหนึ่งเดียวของเจดีย์ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น
เจดีย์ที่สูงมากขนาดนี้ในสมัยก่อนก็คือไม่มีสายล่อฟ้า พอสร้างเสร็จได้ไม่นานในปี 2414 ฟ้าก็ผ่าลงมา ยอดเจดีย์หัก แล้วก็ทิ้งไว้ 40 กว่าปีกว่าจะได้ บูรณะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้องค์พระเจดีย์ซึ่งมีขนาดใหญ่เริ่มมีสภาพทรุดโทรมลงเรื่อยๆและถูกปล่อยทิ้งนานนับหลายสิบปี
ก็สิ้นสมเด็จเจ้าพระยาองค์ใหญ่ไปแล้วก็เป็นยุคของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ซึ่งเป็นบุตรชายคนใหญ่ซึ่งรับช่วงต่อมา แล้วคราวนี้ก็ ใช้เวลานะครับในการ มาบูรณะได้เสร็จ ในยุคของรัชกาลที่ 6
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน